เก่ง นิยามของคำคำนี้คืออะไร
ตั้งใจครับ
ถ้วยรางวัล
โคตรรักเลย
เหรียญทอง
โคตรให้แบบแชมป์โลก
ประสบการณ์ สำหรับผม นิยามของคำว่าเก่ง คือผม
ส่องก่อนส่องก่อน
ฮัลโหล ว่าไง
ไอ้คิว แม่งมีมือดีมาที่โต๊ะว่ะ ตั้งแต่เช้ายังไม่มีใครชนะมันได้เลยนะเว้ย
มึงก็รู้นี่หว่า ว่าแถวเนี้ย กูเก่งที่สุด แต่เออ เดี๋ยวกูเข้าไปก็ได้ กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าแม่งจะแน่สักแค่ไหน
ถูกต้อง
ระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์แล้วก็ท่าเรือสาทรแล้วนะคะเราจะไปดูบรรยากาศสดๆในขณะนี้พร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ย ไหนวะ มือดีที่มึงบอก
นั่นไง สาวคนนั้นน่ะ
ผู้หญิงเหรอวะ
เออ กูเห็นกูยังตกใจเลย
ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
เอาสิคะ แต่เบื่อพวกกระจอกนะ
ตั้งแต่ผมเล่นสนุกที่นี่มา ผมก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน
งั้นถ้าฉันชนะคุณ ฉันก็เป็นมือหนึ่งของที่นี่อะสิ
ผมให้คุณเริ่มก่อน ผู้หญิงอะไรชอบเล่นสนุก
แล้วมีใครบัญญัติไว้ปะล่ะ ว่าผู้หญิง ห้ามเล่น
ผมคิว คุณล่ะครับ ชื่ออะไร
Snooker
ว่าแต่คุณ
ยังไม่มีแฟน
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะถาม
ผู้ชาย มันก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ
ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่เคยแพ้ใครที่นี่
ขอได้ไหม มือหนึ่ง ผู้ชาย แม่งก็ผู้ชายแล้วอะ